กราบสบายดีเด้อพ่อแม่พี่น้องเบิดสู่คู่สู่คนเนาะ กะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องของครูคิวอีกแล้วทุกคน มื้อนี้พี่น้องเฮามาแจกเครื่องเนาะอยู่ที่บ้านซบซิม เมืองน้ำทาแขวงหลวงน้ำทาพี่น้อง ปัจจุบันกำลังรอท่าชาวบ้านเพิ่นกลับจากไร่จากสวนพี่น้อง เพราะว่าช่วงนี้กำลังเป็นช่วงเก็บเกี่ยวข้าวไร่ข้าวสวนข้าวนาอยู่เนาะ มาฮอดตอนแลงๆแล้ว เดี๋ยวนี้ก็เกือบเกือบห้าโมงเย็นแล้ว แต่ว่าชาวบ้านยังบ่ทันมาเทื่อ เงียบกริบเลยทุกคนเนาะ ก็ทางหลังเป็นเครื่องเป็นเสื้อผ้าอาภรณ์จากอ้ายสุนัยอยู่ทางฝั่งไทย แล้วก็จากพ่อพงสวรรค์แสนหล้าเนาะ พ่อฮักของครูคิวอยู่ทางฝั่งไทย เพิ่นฝากมาหลายเติบเต็มกระบะรถเลยทุกคน มื้อนี้น้องชายมาส่งเนาะ ก็พาทุกคนมาเบิ่งบรรยากาศ เพราะว่าบ้านบ้านนี้ครูคิวเคยมาแจกอ่าถุงยังชีพเทื่อหนึ่ง แต่บ่เคยมาแจกเป็นเสื้อผ้าอาภรณ์จักเทื่อเนาะ ก็เลยมาพี่น้อง ก็เลยมา เดี๋ยวเป็นจั่งใดรอท่าเบิ่งบรรยากาศเนาะว่าชาวบ้านเพิ่นสิอ่ามาเอาเครื่องแบบหลากหลายส่ำใด สิคือบ้านอื่นบ่พี่น้อง นี่เป็นบ้านเพิ่นเนาะทุกคน ทรงประมาณนี้เลย นี่คือถนนไปตัวเมือง อึ๊บ นี่ เครื่องหลายเติบ อ้าวสบายดีแม่ <laughs> เอามิดจิลีเนาะ <laughs>
นี่เออนี่เงินพ่อเฒ่านี่มีไทบ้านมาพี่น้องมาช่วยผู้เฒ่านี่
อ๋อ เขาเจ้าไปช่วยหูดเขาเฮือนหลังเนี่ย
เออ
อ๋อ ยังบ่กลับง่ายอะ
ครับง่ายแท้ยังกินเหล้านี่
โอ้ ไปหูดเขา
หาหกโมง
กินเหล้า กินเหล้าซุมแซวเนาะ อ๋อ มามาแจกเครื่องว่าแต่ละเฮือนก็มีคนอยู่กะซั่นเฮือนเฮือนละคนเฮือนละคนมีอะ
มี
อ๋อ
บอกอยู่
สบายดีอยู่กะอีแม่
สบายดี
อีแม่จื้อข้อยได้อะ
นี่จื้อได้โอ
จื้อได้ แต่บ่จื้อชื่อกันเนาะ
เออลืมชื่อ
<laughs> ลืมชื่อ
ฮู้ได้ลูกเคยหลานเคยนะ
<laughs> ฮู้ฮู้แต่ว่าเป็นหลานเขย <laughs> อันเพิ่นรู้จักอีพ่อ <laughs> สานธง
อืม
อ๋อโธ่อันนั้นแม่นลูกเจ้าบ่พ่อเฒ่า
หลานนี่
หลาน โอ้ คิดว่าแม่นลูกเจ้า
ก็มีลูกก็ กายยำอะไรอยู่
<laughs> ใกล้ยามแล้ว
สิบ
<laughs> เจ็ดสิบแล้วเนาะพี่น้อง
อายุเจ็ดสิบ
<laughs> <laughs> มากับน้องชายสุดหล่อคือเก่าสบายดี <laughs> เป็นโชเฟอร์ให้คือเก่าทุกคนเลย เครื่องเข้ามาว่ากระไรทุกคนเนาะ ของอ้ายสุนัยเพิ่นนี่ ของพอพงสวรรค์เพิ่นพี่น้องเนาะ ของพ่อพอพงสวรรค์เพิ่นฝากมาแบบอันอันนี้เป็นมินิมินิสามอันน่าฮักน่าฮักทุกคน แต่ว่าอยู่เฮือนหั่นอ่า คือได้แจกไปตะกี้เนาะ แจกไปตะกี้อันนึงบวกกับของอ้ายสุนัยอ่าอยู่บ้านเฮา เป็นเครื่องนุ่งอีแม่เครื่องนุ่ง
เออ
จะมีเครื่องกันหนาวแด่ ก็จะมีเครื่องนุ่งธรรมดาแด่ <laughs> สบายดีอีแม่
อืมสบายดี
สบายดีอยู่กะ
นี่
<laughs>
เฮ้ยแม่เอาเป่าเนาะ
เอออีแม่จะเอาเปากะ คันคันอีแม่จะได้เป่าอีแม่ต้อง บอกไทบ้านเฮามาโอ้ <laughs>
เอ อ สิไปบอก
โอ้อันนี้ไปไห้มาแล้วก็นี่โอ้พี่น้องแม่ข้าวสารเด้อหั่น โอ
เขาเบือก
้
เขาตากอยู่ให้มา
เขาเผือกเนาะเอาเอาตายอยู่ไห้มา
เออ
ปอเมียเด้อเนาะ <laughs> สันอัดสีเลย แม่นแม่นไห้อันนี้บ่แม่นไห้เพิ่นเมื่อนี่บ่ ไห้พ่อเมื่อนะ
เออมันลูกชายเนี่ย
ให้ตะเมินอันนั้นเป็นลูกตะเมิน
ลูกชาย นี่เฮือนเขาอยู่ที่
สันเขาเจ้าก็จิมาแล้วโอ้สันอันไปไห้หั่น
มามา
เนาะจังนั้นก็มาเนาะ
น้อยบ่มาเมียมันเพี้ยนกับเมียมันมาอยู่นอน
อ๋อ เด้อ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 
อันพอเฒ่าแม่เฒ่านอนให้เอ้อ
อ๋อพ่อเฒ่าแม่เฒ่าหลังนี่นอนไห้
อืม
ลูกชายลูกสาวมา
อืม
ลูกชายลูกไผมา
ใช่ลูกชาย
อยู่บ้านเฮานี่หนาวแล้วว่ะ
หนาวโอ้
เริ่มหนาวแล้วเนาะ
เออเริ่มแต่มื้อว่า
เริ่มแต่มื้อว่า หนาวนี่อีแม่เฮ็ดจั่งใดดังไฟฟิง
บ่นุ่งเครื่อง
<laughs> บ่มีแล้วว่ะแบบแบบอันดังไฟฟิงไฟบ่มีละ
ยังบ่ทันฮอดยามเทื่อ
เออหนาวแท้ๆจึงฟิงเนาะ
เออ
เดือนสิบสองเดือนหนึ่งพุ่นน่ะเนาะ
อืม
เดี๋ยวนี้คือ
อันนี้ ยังบ่ทันอีแม่ยังไปช่วยอันพี่น้องหุดข้าวแม่มาเฮ็ดให้แน่
นุ่ง อ๋อ บ่เฮ็ดไร่สบายว่าบ่เฮ็ดไร่แล้วมีข้าวกิน
บ่อึดข้าว
อ้าว
ซื้อเอานำข้าว
เนาะแล้วยังมีเงินซื้ออย่างดีแล้ว
ปัดยางใน
โอ้มีสวนยางกว้างบ่
สิบบ่ได้เด้ มีแต่ สามร้อย
สามร้อยอีแม่กับไผปาด
อืม อืมลูกสาวกับ
อ๋อ
ลูกเขยปาด
โดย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 
พ่อแม่บ่ปาด
พูดหน่อยมาสบายดี <laughs>
นี่เขาเริ่มมาแล้วเนาะกันเขา
เริ่มเริ่มไปป้าเริ่มมาแล้วเนาะ โอ้อันนี้นักเรียนเนาะ โรงเรียนอยู่บ้านเอ้ยโรงเรียนอยู่ไสบ้านเฮานี่ อยู่เทิงพุ่นน่ะ
อันล่องห้วยสดชีพอันบน
ขึ้นห้วยนี่ไป
เออ
อยู่เทิงหั่น
อืมไปทางทางน้ำปีค่ะนี่
อ๋อมาทางน้ำปีก
ทางนั้นแหละ
อันนี้เขาโรงเรียนของปหยังล่ะลูก
สี่
ปสี่เอาไปเขาอยู่ไส
อยู่หั่นแหละ
อ่ะอยู่นี่มีฮอดปสี่อ่ะ
ปห้า
มีฮอดปห้าพุ่นน่ะโอ
จากปห้าจึงไปหัดยอง
้ ได้ยินได้ยินข่าวว่าอยู่บ้านเฮามีโรงเรียนมีในครูแต่สองคนได้แม่น ในครูสองคนสอนปหนึ่งฮอดปห้าพุ่นน่ะ ป๊อเก่งแท้
ผู้หนึ่งแม่นสอน ป. หนึ่ง ป. สอง ป.
อ๋อผู้หนึ่งสอนปสี่ปห้า
สี่ป. ห้า
อันนี้ลูกเจ้า
แม่นแหละ <laughs>
จักเดือนละได้ได้จักเดือนละ
เดือนปลาย
เดือนปลายโอ้สบายดี <laughs> ได้เดือนปลายแล้วผู้หญิงผู้ชาย
ผู้หญิง
โอ้โธ่ชื่อหยัง
แอนนา
แอนนา
เออ
รับรับอยู่กะ
รับ <laughs>
แอนนารับแอนนารับแล้ว โอ้ผู้น้อยมาพี่น้องเนาะผู้น้อยมาหลายอยู่ <laughs> เจ้าเจ้าก็จื้อข้อยได้อะ
บ่บ่จื่อ
เอามื้อนั้นข้อยมาแจกเครื่องเจ้าบ่อยู่อะ
ข้อยบ่อยู่
อ๋อ
ปีกายนี่น่ะ
ปีกายแม่นนะแม่เฒ่าแม่นเนาะ
บ่แม่นช่วงฮุดข้าวแม่น ยินอันไปไร่มาแม่น
แม่นแม่น แม่น
จ่ายแบบอันแจก ไวๆแจกแป้งนัวเนาะ
อืม เอาใส่ถุงมาแจก
แม่นแหละ ไปไร่กลับมาแล้วเขาว่าโอ้นี่ได้ของแจกโอ้เขาว่าบ่บ่แม่นคนโชคดีได้ของแจก
เออ เอ้ามื้อนั้นคือบอกในบ้านประกาศว่าให้มาเฮือนละคนจังซี้นะผัวเจ้าก็บ่มารถมาลูกรถมารถมา
ผัวข้อยเฮ็ดการอยู่เมืองสวง
อ๋อ ผัวเจ้าไปเฮ็ดการอ๋อเป็นเมียพนักงานเด้อ
ทหารติ
อ๋อเมียทหารอืมโอ้อย่าเป็นล้วนได้พี่น้องเมียทหารนี่เนาะ <laughs> รอท่าจักหน่อยทุกคนรอท่าจักหน่อยพี่น้องเอามาแล้วเราจะแจกเครื่อง สบายดี <laughs> เอ้า ไปหูดเขาพุ่นนี่ก็ชาวบ้านนี่ คนร้ายบ่ไปหูดเขา หมด
ไปเศร้าไป
อ๋อโธ่สาวปลาย
เศร้าไป
หมดบ้านเนี่ย
บ่
เขาเจ้าบ่มาเถอะ
บ่มาเขาก็ยังกินแล้วให้
โอ้กินแล้วให้
ค่ำจึงมาแหละ
คำพุ่น
เออ
โอ้ผู้ใดจะมาเอาเครื่องนี่บัดนี้ โอ้โห ป้าโธ่เปเขา สบายดี
ทุกข์ยากน้อยเอ้ย
<laughs> ป้าโธ่เปมาแต่ไห้ตอนนี้
เห็นคนนี่เห็น
ป้า ฮะ
อยู่ห้างลิ้น
เคยเห็นนะเห็นเขาว่า
เออบ่เคยเห็นอดใจรอกันเด้อ อีพ่ออีแม่ ถ้าพี่น้องเฮามาหลายก็น้อยแม่เนาะ
ฮัลโหลฮัลโหล
พุ่นในบ้านเพิ่นประกาศแล้วทุกคน
เออสบายเด้อยงมาไตเฮมกุ้งอมตีมีมือกี้เนาะ
พุ่น ปอโธ่
มืออาร์มือก็อารยจูรตา
เพิ่นประกาศเป็นภาษากึมมุทุกคนเลย
ห้องการกลุ่มกีหน่อยจะอาการแจกเครื่องเครื่องนุ่งเครื่องโฮม เป็นอนาเตบเป็นเปียวเป็นผ้าห่มผ้าเสื้อบอมือ ยัดตาลอจูนองมุมกันอารยจูเด้ออาทะ
มาพี่ลูกมาพี่รถตามเด้อไปเอามา
นอนนะเนาะเราแจกเครื่องเน้อมือจิตีอริยจุดเครื่องเน้อมือลงปืนลงตั้นแล้วก็เล็กอริยจูเนอร์จูนจะแจกเครื่องจุรางดรถตะกี้ละห้องการบ้านตะกี้นะจะแจกเครื่องอุ่นนะบนพุ่งอีตีเนอ
เพิ่นเพิ่นประกาศทุกคนเพิ่นประกาศนี่ขอขอบใจ
หาตอนนี้เลยขอขอบใจเด้อ
เบิ่งพี่น้องอันนี้น่าจะแม่นหอประชุมเพิ่น หอประชุมเพิ่นเนาะนี่เมืองหลวงน้ำทาบ้านซบซิมทุกคน บ้านวัฒนธรรมเพิ่นว่าเนาะ อ่าบ้านสาธารณสุขแบบอย่างบ้านพัฒนา บ้านวัฒนธรรมเนาะ อืมพี่น้องอันนี้เป็นห้องการบ้าน โอ้ในบ้านวะนี่ <laughs> ใน ในบ้านหรือในพานอ่ะ <laughs> หอประชุมวะนี่
เนี่ยในบ้านอยู่ไหน
อ๋อในบ้านอยู่ไหนล่ะ อยู่ไหนนี่บ้านในบ้าน อ๋อสบายดีไอ้ ในบ้านด้วยดิ
แม่น
ฮะ เอาในบ้านคือยังนุ่มยังหน่อยยังรอแท้ <laughs> หอประชุมงามเนาะ โอ้โถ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  บ้านเฮามีจักครอบครัวอ้าย
สี่สิบสอง
สี่สิบสองครอบครัว โอ้มีแต่เฮือนดีเฮือนงามเนาะอันนี้เฮือนเฮาบ่แม่นติ แม่นน่ะโอ้เฮือนในบ้านงามเด้พี่น้อง แม่นน่ะเฮือนในบ้านน่ะ เอา <laughs> ว่าดีๆเออ <laughs> โอ้แม่นน่ะ อันนั้นแม่นอันนั้นแม่นเอื้อยอะแม่นเมียจ้ะป่ะ โอ้เฮือนก็งามเมียก็งามเนาะ <laughs> บรรยากาศบ้านพี่น้องเนาะอยู่อ่าถนนอยู่หนทางเลยพี่น้องหนทางผ่านกลางบ้านเลยจะได้กินขี้ฝุ่นเสาแรงพี่น้องเอ้ยเนาะยันได้สิปูยาง เบิ่งไหมขี้ฝุ่นคือบ้านคือเฮือนครูคิวดิเด้อขี้ขี้ฝุ่นปลิวไปจังซี่ เฮือนอยู่หลังจังซี่นี่พี่น้องเวลารถมาน่ะพี่น้องเนาะโอ้เป็นตาย้าน ผู้น้อยเป็ดไก่หมูมานะเบิ่งหลังคาแต่ละหลังคาเฮือนนี่เป็นขี้ฝุ่นเบิดเนาะ โอ้เฮือนสองหลังนี่ใหญ่ทุกคนเลย เนาะแล้วก็เฮือนหลังน้อยก็มีเราตอกแตกอยู่เทิงก็มีพี่น้องนี่ เฮือนเขาเจ้าเนาะ ส่วนหลายก็อยู่หน้าทางหั่นน่ะจะมีเฮือนใหญ่ อยู่เทิงก็เป็นเฮือนมลอกตอกแตกเฮือนพออยู่เนาะพี่น้องเนาะ อืม โอ้ฟังเพลงม่วนขนาด เนื่องจากว่าเฮาบ่ได้กะเกียมมาคือกะเกียมที่จะมาแจกเครื่องแต่ว่าเฮามาตอนแรกจังซี่ผู้น้อยหลายๆครับบ่แน่ใจว่าเครื่องจะมีเครื่องผู้น้อยครบคนหรือบ่เดี๋ยว อ่าเฮาจะเอาขนมไปยายก่อนเนาะก็คือครูคิวสิได้อ่าเอางบของไอ้อัดเพิ่นฝากไว้อ่าไปช่วยเหลือแต่ละเขตในเบื้องต้นหั่นคือเอามาซื้อขนมหน่อยนึงก่อนเดี๋ยวเบิ่งว่ามีขนมใดแด่
แค่นี้เถอะ
เมื่อละ
เออ
เอ้าตรงให้มันควายควายเด็กน้อยได้เหรอ
บ่ค่อยอันนี้อย่างว่าเลยเด้อคันบ่ค่อยน่ะ
เบิ่ง อันนี้ขายจังได
ถุงหนึ่งสองพัน
ธงหนึ่งสองพันกีบอาจารย์จะนับไปคอยเอาหมดเลยนี่
ถุงละสอง อันนี้บ่
ขันบุกไฟก็น่าจำเป็นจะต้องได้เอา
สองสี่หก
อ่าเดี๋ยวเรานับให้เบิ่ง โอ้ห่านไข่เครื่องเนาะมินิช็อป พุ่นเฮาเอารถไปจอดไว้พุ่นพี่น้องเนาะเพิ่นเอาผาอันนั้นไปปูให้เฮาละ รอถาผู้น้อยมาก่อนรอถาผู้น้อยมาก่อน เออบ่แม่นรอถาผู้ใหญ่ลูกไห้มาก่อนพี่น้องเนาะนี่เริ่มเริ่มทยอยกันมาละพี่น้องเอ้ยเนาะ เริ่มทยอยกันมาละ โอ้เฮือนหลังนี้ใหญ่เด้อพี่น้อง
เออสบายเด้อยงมาไกลเบียตะเร
ฮะ
เจ็ดสิบหก
เวกีเด้อ
พัน
บูรากีเด้อเรารถแจกเครื่อง
เจ็ดสิบหกพันนี่ถือจักเออมันมีจักธง
ยังว่าเลยเด้อเบิ่งเด้อเด็กน้อยน่ะ
เอาคิวยาตาที่ดูร่มในเรือแจกเครื่องมือ
สิให้ ผู้ละเท่าใดผู้
เบิ่ง
ยัดคอจูสาวการ
ละหนึ่งหนึ่งหนึ่งอ่ะ
ผู้ละหนึ่งก่อนยานบ่พอ
กีจะได้ยัดจ่ายเยยัดจ่ายเยเมื่อนตีเด้อ
ได้อะ
ถืออยู่เจ็ดสิบหกพัน
เออ
เอาอีกบ่ได้ปะเอาอีกร้อยหนึ่งให้มันเป็นเป็นแสนเลยก็ได้
ขอวะ
มีปะ
จะเอาอันนี้เถอะ เอาอันนี้เถอะเนาะ
อันนี้ก็ทงทงเท่าไหร่อันนี้ อันนี้ทงละพันพี่น้องเนาะเฮาบ่มีเฮาจำเป็นทุกคน อันนี้ก็เอา อันนี้ก็เอา เดี๋ยวเลือดทำใดคอยมาส่ง <laughs> เลือดให้เจ้าของ <laughs> อ่า ไล่ให้มันเป็นเป็นหนึ่งแสนกีบเลยอ่า
เจ็ดแปดสอง
แม่ค้าเพิ่นก็โอ้โทษๆหากะมาแต่ไห้
แปดห้า เจ็ดแปด
มาปุ๊บก็ถึกเลขปั๊บเลยเนาะให้นับขนมขายเลย อ่าจักสิจมหัวแหละน้ำก็บ่ได้อาบ
สี่
<laughs> โอ้สบายดี
เก้า
สบายดี
อ่ะสบายดีสบายดี
สบายดี
ไปไห้มา
เออเจ้าแม่นหรอกไปให้มา
เดี๋ยวไปเบิ้งเอาเครื่องเด้อเออมาแจกแจกเครื่องได้ผู้ละสามสี่ตัวไป
เจ้าเจ้า
ไปกัน บ่ฮอดแสนซ้ำ พอดี พอดีหนึ่งแสนเนาะเดี๋ยวเจ้าติวไปให้บ่หรือว่าให้ข่อยติวไปเอง
ค่อยให้ก็ได้
<laughs>
ให้ก็ได้แม่ค้าใจดีอยู่
อ่าแม่ค้าใจดีติดหนี้เด้
บ่เป็นหยัง
<laughs>
แม่ค้าเต็มใจให้ติด
โอ้แม่ค้าใจดีขนาดเนาะหนึ่งแสนกีบทุกคนหนึ่งแสนกีบประมาณร้อยแปดสิบบาท สองร้อยกับเรือ อ่าบ่เป็นหยังข่อยติวไปเด้อจังไดเอาเงินมาจ่ายเด้อ
โดย โอเคโอเค
จังได๋ค่อยจ่ายพี่น้องเดี๋ยวเฮาสิสิ่งนี้ เอาเลยนี่แม่
ของแจกนะ
โอ้ข่อยมาแจกเครื่องเจ้าอันนี้เจ้ามาแจกข่อย
เออ
เบิ่งพี่น้องมีหมักเผ็ดหมักถั่ว
โดย มาเทคมาครัวเออ
เอามาให้ลูก โอ้ขอบใจหลายเด้อแม่เด้อ
โดย
อยู่ดีมีแฮง ไปไอ้แม่ไปพุ่นไปไปไปเอาเครื่อง
อันนี้มันยังอันนี้มันยัง
เอาขนมไปแจกผู้น้อยก่อน
เดี๋ยวแม่ก็อยากกินเนาะ
เออไอ้แม่เอาเลยไอ้แม่เอาเลย
แม่เอาซองทงเนอะ
เอาเลยเอาเลยเอาเลย
ซองอันซ่านเนอะ
โดยโดยโดย <laughs> ไปพี่น้องมาเบิ่งนำพี่ เดี๋ยวมาแจกขนมทาก่อน กินบ่ขนมกินบ่ กินบ่ กิน บ่กินดิ กิน อยากกินขนมสบายดีก่อนสบายดี โอเคไอเอาขนมให้แล้วก็ขอบใจจังสิเด้อ อ่ะ เอาคนละอันอ่าเอาลูก อ่ะ อ่ะช่วยกันช่วยกัน
ขนมเด้อขนมเด้
อ่ะขอบใจเอื้อยเพิ่นเด้อ อ่ะลูก ได้แล้วเอาได้แล้วบ่เอาได้แล้วบ่เอา <laughs> เอา เอาขอบใจลูก อ้าว อ่ะยายตัวสองพันก่อนเด้อ อันอันนั้นจะเฝ้ายายเธอเดี๋ยวให้ผู้ใหญ่กิน
ให้บ่ได้พยายามบ่ได้
เอาลูก เอา เอา เอาช่วยกันช่วยกัน
บ่ได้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 
เนี่ยผู้ใดได้ขนมแล้วบ่ต้องกินเอาเปลือกถิ่มนี่ได้ผู้ใดเอาเปลือกถิ่มนี่บ่ให้ได้มื้อหน้านี่เข้าใจอ่ะ ใส่ถุงส่งไว้ไปถิ่มอยู่เฮือนพุ่น <laughs>
อุ้ยเปิดขนมโอมนะ
ขอบใจ ใจ อยู่ซ้ายอยู่ซ้าย กิ๊บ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 โอเค
ปีน้องปี
เออ มาละมาละ
หมด
พุ่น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 
พุ่นอยู่พุ่นน่ะ
ขนมขนม
เออ มาเด้อมาเด้อ
ขนม
ผู้ใดบ่ทันได้ผู้น้อยผู้น้อยก่อนผู้น้อยก่อน ผู้น้อยก่อน <laughs> ให้ผู้น้อยเนาะ เหลืออยู่พี่น้อง เหลือขนมแบบนี้เดี๋ยวให้ผู้ใหญ่อม <laughs> อ่าเอายายกันยายกัน มาเด้อมาเด้อ เอานี่เอายายผู้เฒ่านะ ผู้เฒ่าเออนี่นี่นี่มาไหมมาไหม มาไหม ยังไม่ทันได้ เออ ได้ครบแล้ว ขอบใจหลายๆ โอเคกินขนมแล้วหักษาเปลือกไว้อย่าเอาถิ่มแถวนี้มันเปื้อนเข้าใจบ่เอาไปถิ่มอยู่บ่ถิ่มขี้เหยื่อ นี่จังน้อยอายแจกเครื่องอายบ่แน่ใจว่ามีเครื่องผู้น้อยหรือบ่ถ้ามีเครื่องผู้น้อยก็ได้ถ้ามีเครื่องผู้ใหญ่ผู้น้องก็บ่ได้เด้อเอาไว้เถอะนาจังมีเนาะอันนี้ให้ผู้ใหญ่เพิ่นเลือก ถ้ามีเครื่องผู้น้อยแล้วก็จังเอาเนาะ อ่าที่เหลือให้ผู้เฒ่ากินวันนี้เนี่ย <laughs> เอาไว้ก่อนนั่นนี่หน่อย เออ เอาเอาเอาช่วยกันเด้อ อ่าแม่เฒ่าเอาธงเนาะ แม่เฒ่าเพิ่นว่าจะเอาธงอึ๊บ ในฐานะที่เรา เราเป็นประธานบ้านในอนาคตให้เราจัดแจงบ่ให้ญาติกัน <laughs> อ่ะพี่น้องอันนี้เอาให้แม่ค้าเลยท่านนี่เอาให้แม่ค้าเลย อ่า หนึ่งแสนกีบ
ขอบใจหลายๆขอบใจหลาย
หนึ่งหนึ่งแสนกีบแทนค่าขนม <laughs> เอาแม่ค้าเอาไปเปเลยไปดิ
ขี่แกล้งเครื่องตลาดไทยแล้วผม
อ่ะช่วยกัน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  อ่าวัยหนุ่มมาช่วยกันเด้อ ให้พ่อแม่พี่น้องเฮาออมแล้วก็ให้ให้เพิ่นเป็นคนแจกให้ ให้เพิ่นเป็นคนแจกให้
โม่ก็อย่าสรุปปิ่งเออ
<laughs> อ่ะถอกเลยถอกเลย
นี่ได้เนี่ยนี่นะ
ฮะ เบิ่งอันนี้โอ้อันนี้น้อยโพดอันนี้นี่
หมดหน้าหมดหน้ากาโลกับเจ็ดละ
หรือว่าอันนี้เอาไว้ให้ผู้ที่บ่ได้บ่ เอาไว้ก่อนบ่ เนาะเอาไว้รถก่อนให้ผู้ที่บ่ได้พี่น้อง อ่าอาจจะมีผู้ที่มานำหลังเอาไว้รถก่อนเนาะ อ่า เด้ออ้ายเด้อ
ๆเคยไปได้เอาธงมาเป็นเคย เอาธงย่างมาดีใส่เป็นธง
โอ้บ่ได้เออมีอะถุงยางมีบ่
แน่
ถุงยางใหญ่
ตัวปานกลางคันแม่น
ซำนี้อะ
เออพอดีเขาเครื่องนั่นแหละบ่แม่นอันใส่เบียร์ได้ปานกลางอันใดบ่แม่นอันหกคูณสิบสี่ได้เหลือนั่นได้
ใส่ ใส่ใส่
เข้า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 
ไปเข้ามาเข้ามา
ไปจักอัน
เอา
สองตับ
เอามาตับหนึ่งตัวแห้ง
ตับหนึ่ง
เออมาตับหนึ่ง <laughs> ซื้อซื้อถุงยางอีก <laughs>
คนไทยแกล้งกำน้ำคนลาวอินเน่
จักน้อยอายใจ
เขาบ่สร้างไปแต่เฮามีน้อง
เดี๋ยวเราเก็บรูปภาพก่อนทุกคนนะ น่าจะโอเค เดี๋ยวจะให้เพิ่นแบ่งให้ถุงยางนี่ก่อน ลายกัน เอาบ่ต้องยาวกันเด้อได้หมดทุกคนได้หมดทุกคน เดี๋ยวจะให้อ่าทางวิชาการเฮาจัดแจกก่อน ได้บ่ น้อยบ่ ใส่ใส่ใส่เสื้อกันหนาวก็เต็มแล้วนี่ หัวหน้าหัวหน้าบอกบอกเขาเจ้าออกก่อนเราเดี๋ยวเราจัดแจงเออมาละมาละแบ่งกันแบ่งกัน พี่น้องถอยออกกันเด้อถอยถอยออกก่อนใจเย็นๆใจเย็นๆ เอ้ยเฮ็ดเป็นแถวสมมุติว่าใดบ่ถึงแจกแล้วก็จะเปลี่ยนน้ำหมูก็ได้ เปลี่ยนน้ำหมูก็ได้ ต่อแล้ว ถุงหน่อยบ่ เฮ็ดเป็นแถวจังซี่ อ้าวซันซันออกมาเป็นเป็นแถวบ่ได้แล้ว เลือกเลยเอาคนละสามตัวสามตัวบ่ซั่นน่ะ อ่ะโอเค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 อ่ะบอกเลยบอกเลย เออเออคันใดใครเครื่องเราบอกออกมาเป็นแถวละยานทุกคน <laughs> เอามาให้
เออ
มักถั่ว
อืม
โอ้ทุกคนแม่เฒ่าเพิ่นเอามักถั่วมาให้นี่แม่เฒ่าเอามาแต่ไห้ก่อนนี่
อืม
แม่เฒ่าบ่มีกินที่อยู่เฮือนนี่
มีหลาย
มีหลาย
เป็นหลายปีนี้น่ะ
เป็นหลายขอบใจหลายนะแม่เฒ่าเด้ออยู่ดีมีแฮง อันนี้น้องเบนก็มักได้ทุกคนเอาเป็นหนึ่งกินมักมักถั่วยังว่าแม่เฒ่าซื้อมันนะ
มักทั่วอัน
ภาษาแม่เฒ่าเนี่ย
ภาษาแม่เฒ่ามันสะพายมุร
อันอีแม่เพิ่นว่าอยากอ่าขอบใจผู้ใหญ่ใจบุญที่มาแจกเครื่องอันนี้ก็ตั้งนานในบ้านเห็นน่ะ ให้แม่กันเนาะไอ้แม่ฉันนี่อีแม่ที่ขอบใจเพิ่นอีแม่ก็ขอบใจใช้กองเพิ่น โอ้โถๆๆมาดูจับลูกจับ
ขอบใจเด้อลูกหลาน
เครื่องเพิ่น อ่า อวยพรให้เพิ่นอยู่ดีมีแฮงอ่ะ
ช่วย <laughs> อยู่ดีมีแห้งโชคดี
พูดพูดพูด
ช่วยรวยเล็ก
อ๋อ โดยโดยโดยอีแม่คือกันเด้ออยู่ดีมีแฮงเด้อ
เจ้า เจ้าโดย
อ่ะอันนี้ของอีแม่ เอออันนี้ลูกหลานเขาเอาคืนเด้ออ่า
เจ้า
ในบ้านมีหยังเว้าบ่ในบ้าน
อ้าวก็ขอขอบอกขอบใจนำผู้ใหญ่ใจบุญที่มาสนับสนุนบ้านซุบซิมของพวกเฮาในมื้อนี้แต่ว่า
โอ้คือเลย
อานาบ่มีหยังเนาะมีแต่น้ำอกน้ำใจเล็กๆน้อยๆฝากความคิดฮอดความคิดถึงขอให้จงมีสุขภาพแข็งแรงแล้วก็อายุมั่นขวัญยืนเจริญในหน้าที่การงานผู้ที่สนับสนุนอ้าวขอขอบอกขอบใจนำ
โอเคขอบใจคือกันเด้อในบ้านเด้อ <laughs> ในบ้านในอนาคตยังว่าท่านเป็นให้เราพี่น้อง <laughs> โอเค โอเคพี่น้องแจกเครื่องแล้วกลับมาบ้านพี่น้องเนาะเกือบสิค่ำแล้วไปไต่ไฟตาแล้วไปฮอดบ้านค่ำมืดแน่นอนพี่น้องอย่างหน่อยนึงยังไกลเติบบ่หน่อยนึงแหละนะครูคิวก็ต้องกราบขอขอบอกขอบใจผู้ใหญ่ใจบุญหลายๆเนาะทางอ้ายสุนัยพ่อพงสวรรค์แสนลาที่ฝากเครื่องของเครื่องนุ่งห่มมาให้ครูคิวได้แจกในครั้งนี้เนาะอ่าขอให้ทางสองท่านจงอยู่ดีมีสุขร่ำรวยสุขภาพร่ำรวยเงินทองเนาะพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ก็เช่นเดียวกันที่เขามาติดตามเป็นกำลังแห่งใจที่ช่วย support ครูคิวมาโดยตลอดก็ขอให้เบิดสุผู้สุคนจงมีแต่ชีวิตที่สุขสงบปราศจากโรคภัยไข้เจ็บคิดสิ่งใดปรารถนาสิ่งใดก็ขอให้ได้ดังคำมักคำปรารถนาแล้วพบกันใหม่เนาะทุกคนเนาะอ่าสบายดี